คำเตือน ภาพและวิดีโอดังต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีค่ะทุกคนวายล้วนล้วนรีวิวนะคะ วันนี้จะมารีวิวนิยายวายเรื่อง Rain color palette นะคะ แต้มฝนด้วยพู่กันจ้า เป็นนิยายที่เขาอ่านแล้วรู้สึกว่าเป็นนิยายน่ารักอ่ะ ผู้แต่งนามปากกาว่าคาฟูเน่นะคะ ถ้าอ่านผิดขออภัยด้วยนะคะ ค่ะนิยายเรื่องนี้ก็เป็นนิยายที่มีความยาวไม่มากนะคะ มีประมาณ 14 ตอนไม่รวมบทนำแล้วก็ตอนพิเศษนะ สามารถอ่านได้ที่ Read อะไรแล้วก็ที่เมฟนะคะ มีเป็นรูปแบบอีบุ๊กเนาะ ขอมารีวิวคร่าวๆให้ฟังนะคะ นิยายในเรื่องนี้ก็จะพูดถึงเรื่องในอนาคตในปีคศ 2090 นะคะ ที่มีเงินก็สามารถซื้อได้ทุกอย่างไม่แม้แต่สภาพอากาศค่ะ ไม่ว่าคุณจะอยากให้เป็นฤดูฝน ฤดูหนาวที่มีหิมะตก หรือฤดูร้อน หากคุณมีเงินคุณสามารถกำหนดสภาพอากาศได้ค่ะ นายเอกในเรื่องนี้นะคะ จะทำงานอยู่ที่สำนักงานเกี่ยวกับสภาพอากาศค่ะ จึงได้รู้มาว่าจะมีคนมาซื้อฤดูฝนในสัปดาห์หน้า แล้วเป็นช่วงโปรโมชั่นนะคะ ก็คือซื้อแล้วแถม ก็คือซื้อ 7 วัน แล้วก็แถมอีก 7 วัน ซึ่งตัวนายเอกของเรานั้นเป็นโรคกลัวฝนค่ะ แบบไม่ชอบฝนแบบมีอาการค่อนข้างหนักมาก เพื่อนจึงแนะนำให้ไปซื้อคนดูแล นายเอกก็เลยยอมไปเสียเงินเพื่อซื้อคนดูแลตลอด 24 ชั่วโมง ก็นั่นก็คือพระเอกของเรานั่นเองที่ทำอาชีพนี้ และเป็นระบบสุ่มนะคะ เพื่อให้มาเจอนายเอกค่ะ แล้วก็การดูแลเนาะก็จะแบบมีความใกล้ชิดกันกุ๊กกิ๊กน่ารักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เรื่องราวไม่หวือหวานะคะ แต่ว่าเป็นเรื่องที่น่ารักอะค่ะ เวลาอยู่ด้วยกันคือน่ารัก แล้วก็พล็อตในเรื่องนี้จะรู้สึกว่าค่อนข้างแปลกใหม่ดีค่ะ น่าสนใจนะคะ ภาษาในเรื่องดีเลย แล้วก็อยากให้ทุกคนกดซื้อเหรียญในตอนพิเศษนะ เพราะว่ามีความแบบน่ารักแล้วก็ภาษาการเปรียบเทียบอะไรอย่างเงี้ย รู้สึกว่ามันดีมากๆเลยค่ะ หากว่าใครสนใจอ่านต่อสามารถกดเข้าไปอ่านได้ที่ Read อะไรหรือว่าซื้ออีบุ๊กได้ที่เมฟนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ